โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Brutal นะครับผมกับผมนะฮะ Hmutu Channel นะครับ และวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะฮะหน้าตาไม่เหมือนบ้านเราเลยนะครับผม <laughs> ตอนนี้ผมได้อยู่ที่เสาเขียวนะเสาเขียวนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนอันนี้หน่อย ก็นะฮะผมได้มาสร้างนะฮะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เป็นที่จับสัตว์แล้วกันนะครับผมเป็นอาคารจับสัตว์นะ อยู่ที่บริเวณเสาเขียวนะครับนี่เลยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมด้านบนก็ เป็นแบบนี้นะครับผมไม่ได้ใส่หลังคาเพราะว่าสิ่งก่อสร้างของผมมันสูงเกินไปนะครับ กระตุกนิดหน่อยนะ จริงๆนะครับผมวันนี้ผมว่าจะมาจับเจ้า Otter นะครับผมกับเจ้าตัวนกจิ๋วนะเป็นของ dungeon นะครับให้คุณผู้ชมดูนะครับแต่ว่านะฮะ จะจับที่บ้านก็ได้นะครับผมแต่ว่าคือเข้าไปจับที่บ้านผมไปอัดคลิปมาแล้วนะครับผมมันแหลกเนาะ <laughs> มันแหลกก็เลย งั้นเปลี่ยนสถานที่แล้วกันนะครับผมเพราะว่าทรัพยากรในบ้านผมมันเยอะนะแล้วสัตว์มันก็เริ่มเยอะนะครับผมก็เราก็จะเปลี่ยน มาเป็นจุดนี้นะครับผมที่บริเวณเสาเขียวนะฮะ ซึ่งผมก็ได้สร้างที่จับสัตว์ ไว้นะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะใช้อะไรจับเจ้า Otter นะผมจะจับ Otter เป็นตัวแรกแล้วกันนะครับ ผมจะใช้อะไรนะฮะก็ <coughs> ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวผมชุบมันออกมาให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่เลยนะครับเป็น Otter นะเลเวล300นะครับผมได้มาจากดันล่าสุดนะครับ แล้วก็ราคาในการชุบของเขาอยู่ที่24 amber นะเดี๋ยวผมเรียกมาเลยนะครับ ปับนะฮะ ไหนขอดูหน้าตาชัดๆหน่อย ว้าวเอาดินเอาแล้วไปค้าง <laughs> ไปค้างอยู่บนเสา จริงๆถ้าเราไม่มีแท่นชุบนะเราสามารถชุบได้ที่เสานะครับผมทุกเสาเลยนะ3เสาเนี่ยเราชุบได้หมดนะครับผมทุกชิปนะ นี่ก็โดดลงมาแล้วนี่เลยดุกดิกดุกดิกนะฮะ ไหนดูหน้าตาหน่อยโอ้น่ารักนี่หว่าอ่ะยาคูณ10ไปก่อนเลยนะครับ สิ่งที่ผมจะใช้จับนะครับผมได้ ไปหานะครับผมเป็นเนื้อพรามของปลานะเนื้อพรามของปลาหาได้จากที่ไหนนะครับผมวิธีแรกก็คือได้จากการ ตกเบ็ดนะครับผมตกเบ็ด <laughs> แล้วก็ลุ้นว่าจะได้เนื้อพรามหรือเปล่านะ วิธีที่2ก็คือการหาจากเจ้าปลานะครับผมปลาวาฬตัวใหญ่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตามนี้นะครับผม การที่เราจะได้เนื้อพรามของปลาเนี่ยเยอะๆนะครับผมเราต้องเอา สัตว์น้ำที่เป็นสัตว์ใหญ่เช่นโมซาซอร์หรือว่าเนสซี่นะครับผมที่มันเป็นตัวใหญ่อะ ที่มันกัดแรงๆนะครับผมไปฟาร์มนะครับผม ก็จะได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่ผมก็ไปฟาร์มอันนี้ผมแบ่งมานะจริงๆผมได้มา78ชิ้นนะครับผมเอาไว้ที่บ้านด้วยเนาะ อันนี้ผมก็แบ่งมานะครับผม เพราะว่ามันกินไม่เยอะหรอกครับเจ้า otter เนี่ย แล้วก็มันเน่าง่ายนะผมก็เลยไม่อยากแบบขนมันแบบมันเยอะนะฮะ ก็วิธีการลงของเราก็ผมไม่ได้ทำลิฟต์นะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับผมเสียวๆหน่อยนะนี่เลยแต่มีประตูปิดเปิดนะฮะเฮ้ เน่าอย่างเนี่ยอู้จะเน่าแล้วอ่ะจังหวะนี้นะฮะผม otter level 300นะครับผม ก็ ยาคูณ10ด้วยนะ จัดไปนะผมดอกแรกนะฮะเข้าไปที่60กว่าเลยนะ66นะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันลดเรื่อยๆนะ เขาจะหิวง่ายหรือเปล่านะครับผมเรามาดูว่าเนื้อพรามของปลาเนี่ยจะใช้ได้ดีจริงไหมนะฮะแต่ผมว่ามันน่าจะใช้ดีกว่า พวกเนื้อปลาธรรมดาแน่นอนนะฮะ อ้าว2ดอกเรียบร้อยนะครับผมอยู่เลยนะฮะโอ้โหแบบ กินง่ายจัดประหลัดบอกนะแต่เนื้อมันเน่าไวนะฮะ โอเคนะฮะ นี่เลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมเลื่อนกล้องให้ดูนะฮะ ว่า Otter Dungeon นะว่าอย่างน่ารักเลยนะครับนี่ว่าอู้เดี๋ยวมุมกล้องมันไอ้นี่มันเปลี่ยนนะครับ นี่เลย ช่างมาเถอะ <laughs> มันก็แบบไม่ค่อยเข้าใจมุมกล้องมันนะ อ่ะเดี๋ยวผมใส่หมวกให้อีกสักหน่อยแล้วกันนะ ผมเตรียมหมวกมาให้เขาด้วยนะจังหวะนี้ <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันนะฮะข้างในมันมืดๆเนาะ นี่เลยนะครับนี่ ว่า Otter Dungeon นะ Otter Dungeon นะครับผมโอ้น่ารักนะน่ารัก ในส่วนของ Otter นะครับผมเขาก็จะ มีนะครับผมเอฟเฟกต์นะฮะก็คือนี่เลยนะครับผมโยน รูปผมเนี่ยออกไปนะคุณผู้ชม จะเห็นรูป ไฟนะครับผมที่มันขึ้นมาทางด้านขวามือนะใกล้ๆกับ คูณ2นะครับผม มันจะขึ้นว่าเอ้ยผมเริ่มร้อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมใส่ชุด ให้เต็มชุดเลยแล้วกันนะครับผม นี่เลยนะฮะมันจะขึ้นรูปไฟว่าโอ้ร้อนร้อนมากนะฮะ พอผมจับเจ้า otter มาขี่อย่างงี้นะฮะผมให้มันขี่ผมนะให้มันขึ้นคอเนี่ย ลูกไฟตัวนี้จะบรรเทาลงนะครับผม ยิ่ง otter level สูงเขาก็จะช่วยแบบบรรเทาค่าร้อนหนาวให้เราได้ดีขึ้นนะครับผม ตัวนี้ก็ รู้สึกดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม โอ้ยกระตุกกระตุกนะ <laughs> นี่ขนาด ผมมาอยู่ในที่ที่ทรัพยากรมันน้อยแล้วนะมันก็ยังกระตุกนะฮะแต่ถ้าในบ้านผมนี่มันอัดไม่ได้เลยนะครับผม ก็จะน่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะครับผมอ่ะตัวแรกก็จบกันไปนะครับผมเดี๋ยว ตัวแรกจบแล้วนะ แล้วทำไมเมื่อกี้เราไม่ขึ้นแบบ เอ้าเรามีนกดีกว่า เราเอานกขึ้นไปดีกว่า <laughs> คือเนื้อพามันก็เน่าง่ายนะครับผมไม่อยากให้มันแบบ เน่าไวนะ ก่อนที่ผมจะจับสัตว์ได้นะ <laughs> โอเค Otter นายไปอยู่บนนี้ก่อนกับพี่แมงมุมเขานะครับ ไปนะฮะ stop ไปด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมต้องถอดเสื้อก่อนไม่ไหวนะครับ ชุดเกราะมันร้อนนะฮะ ตัวต่อไปที่เราจะจับกันนะครับผมก็จะเป็นนกจิ๋วนะฮะ ส่วนนกจิ๋วนี่ผมจะต้องเซตของไว้นิดนึงนะครับผม การมันบินหนีนะ เราต้องรีบยิงเลยนะฮะ ปรับเขาให้นะครับ ใส่ชิปเข้าไปนะ กดเรียกได้เลยนะครับผม มา <laughs> มานะครับผม ง้างรอเลยนะครับ จังหวะนี้โผล่มาแล้ว ใส่เข้าไปหนึ่งดอกครับผม อ้าว ว่าไง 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 หลับไปแล้วนะครับผม ดอกเดียวนะ <laughs> ดอกเดียวรู้เรื่องนะครับผม เอ๊ะ แต่ว่าผมลืมเอายาสลบมาปะเนี่ยนะ narcotic ลืมจริงด้วยนะ ส่วน quest รายวันวันนี้นะครับผม ถ้า วันนี้ ประจำวันนี้นะ ประจำวันนี้เป็นการแบบให้เราทำลูกเพนกวินนะของผมก็ค่อยๆเก็บ quest รายวันมาเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ ไหนวะ ผมจะเก็บเพื่อซื้อ skin นะฮะ ตอนนี้ผมก็เหลืออีก 30 ครั้งนะสำหรับเซต quest รายวันนะ <laughs> วันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นวันอะไรนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผม วันนี้น่าจะเป็นวันศุกร์นะที่ 21 นะครับผม ถ้าผมดูไม่ผิดนะ <laughs> โอเคก็ปล่อยให้เขา หิวสักครู่นะครับผมก็หิวไวอยู่นะ ส่วนค่าสลบก็ลงไวเช่นกันนะฮะ <laughs> นกจิ๋วนี่เขาชอบกินเนื้อพรามนะฮะผมเนื้อพรามนะ ส่วนในเรื่องเอฟเฟกต์ของเขานี่ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะช่วยเราแบกน้ำหนักหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเอาเนื้อพรามด้านบนนะครับผม จัดไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> ตรงนี้ผมก็ทำเอาไว้แบบเผื่อเอาไว้ซ่อมกงซ่อมเกาะนะเนี่ยเวลาผมลง dungeon มันก็จะได้มีที่เก็บของง่ายๆนะครับผมแต่ผมวางเตียงด้านบนนี้ไม่ได้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ก็งงๆกับมันนะ ผมก็เลยมาทำบ้านน้อยๆอยู่ตรงข้างๆแทนนะฮะเนี่ย <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อก็เลยเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> โอเคถ้าเสียงผมมันแปลกๆก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ คืออาการหวัดผมมันกลับมาอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะ ผมก็ต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับ ก็ยังไงก็คุณผู้ชมก็ ดูแลรักษาสุขภาพนะครับผมในช่วงหน้าฝนนี้แล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นหน้าฝนหรือว่าเป็นพายุนะ แต่ก็ถ้าโดนฝนมันก็จะมีอาการหวัดขึ้นมาได้นะ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่แบบเป็นหวัดง่ายนะฮะ โอเค เอาแล้วขี้ <laughs> ต่อหน้ากันอย่างนี้เลย เอา เนื้อพรามเรามีเยอะนะฮะ จัดไปดิ ยาคูณ10ก็จัดแล้วใส่เข้าไปผมปรับนะโอ้โหดอกแรก98ดอกที่2ติดนะครับผมว้าว <laughs> เท่เลยฮะนี่เลย เดี๋ยวผมออกไปให้ดูข้างนอกนะ น่าจะช่วยเราในเรื่องการแบกน้ำหนักหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจนะ นี่เลยนะครับผมอย่างน่ารัก โอ้น่ารักหรือเปล่าดูฟันมัน <laughs> แต่สีสวยนะครับผมนกจิ๋วก็เป็นอะไรที่แบบสวยนะฮะ นี่ ดูสีมันดูสีมัน <laughs> นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูค่า status ของเขานะตัวนี้เลือดเขาจะมาดีกว่า Otter นะครับผมเลือดเขาจะมาที่ 1,125 นะครับผม damage ก็มาที่ 400 กว่านะฮะ ส่วนเลือดน้ำหนักก็ 87 กิโลนะครับผม <laughs> ตัวนี้ก็คงไม่ได้ใช้งานอะไรมันมากมายนะดูมันบินดูมันบิน <laughs> อย่างเท่ครับ ที่ผมจับมาเนี่ยผมเน้นเป็นตัวเมียนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นตัวเมียนะ คือผมอยากได้ไข่นะครับผม ไข่ของเขาเนี่ยเราจะสามารถเอามาทำ kibble ในการเลี้ยงสัตว์นะฮะสัตว์ที่เป็นสัตว์เด็กนะครับผม คลิปนี้ก็มาไม่นานนะครับผมเดี๋ยวผม พามาจับ Otter กับเจ้านกจิ๋วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม <laughs> ก็นะฮะสำหรับสัตว์น่ารักน่ารักนะที่ได้จาก dungeon นะครับผมนี่เลยนะครับผม <laughs> ดูมันทำหน้านะฮะ ก็นะฮะสั้นๆนะครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมส่วนเรื่องการหาเนื้อพรามนะครับผมเดี๋ยวผมเนื้อพรามปลาเนี่ยผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผมว่าหาได้จากตัวไหนนะครับผมแล้วมันได้ทีมันได้เนื้อพรามอย่างเดียวเลยนะมันไม่มีเนื้อแบบเนื้อธรรมดาเนี่ยนะมันเป็นเนื้อพรามอย่างเดียวนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมกับช่อง Hmutu Channel นะครับผมวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ